สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการนำ Game หรือว่าทำสื่อการสอนของเราเสร็จแล้วจาก Construct ทู เนี่ยเราต้องการเอาขึ้นไปไว้บน web นะครับ ให้คนอื่นเข้ามาเล่นเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้จะขอสาธิตหรือว่ายกตัวอย่างเอาขึ้นไปบนเว็บไซต์ที่เป็น WordPress นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องทำการส่งออกงานของเราเสียก่อนนะครับ โดยมาที่เมนูไฟล์ใน Construct ทู นะครับ จากนั้นก็มาที่ Export Project นะครับ แล้วก็มาเลือก html ห้า เว็บไซต์นะครับ คลิกลงไป จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next ครับ แล้วเราก็กำหนดว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ โฟลเดอร์ชื่อว่าอะไรนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเอาไว้ที่โฟลเดอร์ชื่อว่า ซี สอง ก็แล้วกันนะครับ หน้า Desktop นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ Export Option นะครับ เราก็เอาไว้ที่ Normal Style นะครับ ไม่ต้องทำอะไร จากนั้นคลิกที่ Export ได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ Export นะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการส่งออกงานของเรานะครับ ในขณะที่เราทำการรอนะครับให้ Export สำเร็จนะครับ เราก็มาเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะไปหา Plugin ของ WordPress ที่ใช้ในการฝังหรือว่า embed code นะครับ ให้ทำการพิมพ์คำว่านะครับ embed วรรคนะครับ html ห้า แล้วก็วรรคนะครับ Game แล้วก็วรรค WordPress นะครับอ่าเห็นแล้วครับ ตรงนี้เราก็คลิกเอาเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อ search มาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ มาลิงก์ที่ชื่อว่าตรงนี้เลยครับ embed html ห้า นะครับ WordPress Plugin Red Fox ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเปิด web นี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด Plugin here ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ กดปุ่ม Save นะครับ ในขณะที่ทำการดาวน์โหลดนะครับ ฝั่ง Construct ทู ที่เราส่งออกก็ส่งออกเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกที่ Open Destination Folder นะครับ เพื่อไปดูงานของเรานะครับอ่าเราก็จะได้โฟลเดอร์ Image แล้วก็ไฟล์งานต่างๆนะครับ รวมทั้งไฟล์ index นะครับ html ที่จะใช้ในการเรียกหน้าแรกของ Game เรานะครับ เมื่อเราทำสำเร็จตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะออกจาก Construct ทู นะครับ ตรงนี้ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ เมื่อทำเสร็จทั้งสองอย่างแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการอัปโหลดนะครับไฟล์ Construct ทู ของเราขึ้นไปไว้บน host นะครับ หรือว่าบนเซิร์ฟเวอร์ ในที่นี้นะครับก็จะใช้ FileZilla นะครับในการอัปโหลดไฟล์นะครับ เมื่อเปิด FileZilla ขึ้นมานะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ของเรานะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็จะไปที่ public html นะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็อัปโหลดนะครับ อันนี้เคยอัปโหลดแล้วนะครับ มันก็จะถามในที่นี้ก็จะทับไปเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์งานที่อยู่ในโฟลเดอร์ ซี สอง ตอนนี้งานของเราขึ้นมาอยู่บนเว็บไซต์แล้วนะครับ เรียบร้อยบน host เรียบร้อยนะครับนะก็จะเห็นงานทั้งหมดแบบนี้ จากนั้นเราก็ปิด FileZilla ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการนะครับไปที่แดชบอร์ดของ WordPress ของเรานะครับ จากนั้นให้ทำการติดตั้ง Plugin ซะก่อนนะครับ Plugin Embed html ห้า ตัวนี้ครับที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ทำการมาที่เมนู Plugin แล้วก็ Install Plugin ครับคลิกลงไป จากนั้นก็มาที่ Add New นะครับ คลิกลงไป แล้วก็ทำการอัปโหลด Plugin คลิกลงไป แล้วก็มาที่เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกเลย จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกไฟล์นะครับ ชื่อว่า embed html ห้า Game ของเรานะครับ กดปุ่ม Open แล้วก็คลิกที่ Install Now นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้ทำการ activate plugin นะครับ เพื่อให้ plugin นั้นทำงานได้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะนะครับมากำหนดนะครับตรงนี้ plugin เรียบร้อยนะครับ ขึ้นว่า deactivate แสดงว่าตอนนี้ activate เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาที่เมนู Tool เครื่องมือนะครับ จากนั้นก็จะมาที่คำสั่งตรงนี้ครับเมนู embed game นะครับเราคลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาว่า ยู อาร์ แอล ที่เราจะ embed คืออะไรนะครับ ในที่นี้ของผมก็จะเป็น http นะครับ colon slash slash w w w อภิวัตนะครับ แล้วก็ com slash c สอง slash นะครับ จากนั้นเราก็ระบุความกว้างของงาน Game หรือว่าสื่อของเราว่าจะเอาความกว้างเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ แปดห้าสี่ นะครับ แล้วก็ความสูงก็ สี่แปดศูนย์ นะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะระบุนะครับ เช็คตรงนี้ได้ว่าเราต้องการให้ให้มันเล่นเต็มจอหรือเปล่านะครับ หรือว่า full width เต็มความกว้างหรือเปล่านะครับ ในที่นี้ผมไม่เอาผมก็จะเอาออกนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ generate นะครับ และเราก็จะได้โค้ดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็คัดลอกเลยนะครับ คลุมดำคลิกขวาคัดลอกไว้นะครับ เมื่อเราคัดลอกโค้ดนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะไปสร้างเป็นเพจสำหรับวางโค้ดนี้ หรือว่าเราจะไปสร้างเป็นโพสต์สำหรับวางคลิปนี้นะครับในที่นี้จะไปที่ on post เสร็จแล้วก็ไป add new นะครับ สร้างหน้าขึ้นมาใหม่ ตั้งชื่อว่า Game นะครับ จากนั้นตรงพื้นที่ตรงนี้ก็คลิกขวาแล้วก็เพจลงไปแค่นี้เองครับ เสร็จแล้วจะตรวจสอบคร่าวๆก่อนก็คือ preview ดูนะครับอ่าเมื่อ preview ดูนะครับ เราก็จะเห็นตัว Game ของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปเล่น เข้าไปตอบคำถาม เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ วิธีการ embed หรือว่านำ Game หรือว่าสื่อ CAI หรือว่าสื่อการสอนต่างๆของเรา เข้ามาไว้ใน web ที่เป็น WordPress นะครับ มีกระบวนการทั้งหมดตามที่ได้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ